มืออาชีพที่สุดแล้วตั้งแต่ได้ยินมาเนี่ย
โอ้รุ่นพี่ดิฉันเลยนะรุ่นรุ่น
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่เขาเป็นเจ้าของเพลง
แด่คนเคยรักอะค่ะ
อ่ะพี่ร้องเลยค่ะ
นี่ไง
พี่ร้องเลย
แด่คนที่ฉันเคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง
แต่คนที่เคย
ที่พาชีวิตฉันพลัดฉันหลงไม่มีชิ้นดี เธอทำให้ฉันหัวเราะ เธอทำให้ฉัน ร้องไห้ เธอทำชีวิตที่มีความหมาย ฉันตาย ทั้งเป็น
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โจ้ไม่รู้จักเพลงนี้เหรอครับ
ฮะรู้จักครับ
อืมไม่ควรจะอยู่ทีมโจ้นะครับถ้าโจ้ไม่รู้จักเพลงนี้
เชิญพวกคุณลบกันให้เต็มที่เลย